สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับจะเป็นการ ตั้งค่านะครับไม่ให้โปรแกรมนะครับที่สามารถรันเป็น Background App นะครับที่มันรันเป็น Background ใน Windows ของเรานี่ให้มันทำงานนะครับ คือปิดเลยไม่ให้ทำงานนะครับ ปิด Background App ก็คือเป็นแอปบางแอปนะครับที่มันมีความสามารถในการ รันตัวเองระหว่าง Windows เปิดอยู่นะครับ ซึ่งทำให้คอมของเรามันช้านะครับ ช้าแน่นอนเพราะว่าเปิดเครื่องขึ้นมาปุ๊บโปรแกรมเหล่านั้นจะรันเองอัตโนมัตินะครับ ซึ่งมันมีแอปไหนบ้างนะครับ วิธีการสังเกตก็คือให้เข้าไปตามนี้นะครับ คลิกขวาที่ปุ่ม Start นะครับ เลือก App and Feature นะครับ เมื่อขึ้นมาแล้วนะครับ แอปไหนที่สามารถรันเป็นพื้นหลังได้นะครับ ให้เราลองคลิกจุดๆๆตรงนี้นี่ครับจุดๆๆตรงนี้กดลงมานะครับ มันจะมีคำว่า Advanced Option นะครับ แต่ถ้าเป็นแอปไหนที่ติดตั้งลงไปในเครื่องแบบนี้แล้วเนี่ยครับติ๊กลงมาเป็น Modify กับ Uninstall คือ ไม่ได้ครับตั้งค่าไม่ได้นะ ผมจะลองตั้งค่าให้ดูสักอันนึงนะครับ มาลองดูนะครับ เดี๋ยวเลื่อนลงมาข้างล่าง เอาแอป หมอพร้อมมีไหมไม่ได้นะครับ เป็นแอปที่ติดตั้งเองไม่มีนะ Xbox Game Bar นะครับ Xbox Game Bar ลองดู ติ๊กลงมานะครับ ก็จะกดนี่ครับ Advanced Option ครับ กดตัวนี้นะครับ มันจะมีคำว่า Background App Permission ครับ ตรงนี้ครับ Background App Permission ครับ ติ๊กลงมา Never เลยนะครับ Never หมายความว่าแอปนี้จะไม่มีทางนะครับ Xbox Game Bar จะไม่มีรันตอนเปิดเครื่องขึ้นมาแล้วก็ไม่ทำงานเลย ตอนที่เราใช้งานอยู่นะครับ แต่โปรแกรมยังใช้งานได้นะ เราแค่ไปเปิดโปรแกรมนั้นขึ้นมานะครับ มันก็ทำงานได้เหมือนเดิม เพียงแต่มันไม่รันรอนะครับ ไม่ทำงานเป็นเบื้องหลังนะครับ ข้อดีของการทำงานแบบเบื้องหลังก็คือมันรันรอนะครับ มันทำให้เปิดโปรแกรมเร็วนะครับ แต่ถ้าเราปิดไว้นี่คอมเราจะเร็วขึ้นนะครับ แต่ก็เปิดโปรแกรมช้านิดนึงนะครับ แต่มันก็ใช้งานได้ปกตินะครับ มาดูอีกอันนึงนะครับ ผมปิดให้ดูแล้วอันนึงนะครับ มาดู เอา Cortana ก็แล้วกันนะครับ Cortana ตัวนี้ กดลงมาแล้วก็ Advanced Option นะครับ ผมจะไม่ให้รันเลยนะครับ พวกที่ไม่จำเป็นนะครับ อย่างเช่นตัวนี้เนี่ยเห็นไหม Background นะครับ แล้วก็ Never ครับ Never นะ ถ้าเราใช้คำว่า Always หมายความว่าเปิดเครื่องมาในรันตลอดนะครับ กด Never ครับ คือไม่ต้องนะครับ โปรแกรมนี้ Cortana เนี่ยคือไม่ต้องทำงานเป็นเบื้องหลังนะครับ แต่ Cortana ยังสามารถยังสามารถใช้งานได้ปกตินะครับ ก็คือเราเปิดโปรแกรมก็ใช้งานได้เลยนะครับ แต่ว่าอาจจะเปิดช้านิดหน่อยนะครับ เพราะว่ามันได้ไม่ได้รันเป็นเบื้องหลังไว้รอนะครับนะ